เฮ้ย ตื่นเต้นอะตื่นเต้นมากเลยเหมือนจะได้ไปคอนแล้วอะตื่นเต้นสุดๆ ถ้ามีฐานนะทุกคนคือตอนนี้ น้องร่วง ด้วยความที่มันเป็นแหวนนะมันไม่ค่อยอยู่อะทุกคนเราว่ามันไม่ค่อยอยู่อะ อันยองค่ะทุกคนเหมือนเดิมนะคะ กลับมากันอีกแล้วกับK-pop K-ใจกับการแกะกล่องพัสดุ ซึ่งเราจะมาแกะกล่องพัสดุนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราดองกล่องพัสดุสั่งของจาก เกาหลีหรือว่าพรีมาเยอะมากๆ ซึ่งหลายกล่องมาก อันนี้กล่องที่2ละมั้ง อันนี้นะคะจะเป็น แท่งไฟเวอร์3ของ Seventeen นั่นเอง กล่องจะมีความเป็นสี พาสเทลจะมีความเป็นสี หลักของเซฟ อันนี้คือแหวนนะคะ แหวนทั้งหมด 13 อัน แล้วก็เป็นชื่อของ member ทุกคน 13 คนนะคะ เดี๋ยวเราแกะทีหลังเนาะ ขอแกะตัวแท่งไฟของเราก่อนนี่ นี่นะคะจะมีตัวแท่งไฟแล้วก็ตัว แหวน ครอบไอ้ตรงปลอกแท่งไฟอ่ะ คือจริงๆไอ้แหวนตัวเนี้ย ไม่ซื้อก็ได้ ซึ่งถ้าไม่ซื้อนะคะ ก็จะได้แค่แท่งไฟ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะ เรามาเปิดแกะแท่งไฟก่อนเลยละกันเนาะ สำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อแหวนมาก็จะได้รู้ว่าแท่งไฟเป็นยังไง แล้วก็แหวนซื้อมาแล้วแบบใส่แล้วสวยหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ นี่ ตรงแท่งไฟจะเป็นแบบนี้นะ แกะออกมา นี่ แล้วก็มีนี่ ถุงครอบน้องไว้ ข้างในก็จะมีนี่นะคะ อุ้ย แป๊บนึงนะ ขออนุญาตวางได้ปะ ได้ โอเค ข้างในก็จะมี น่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ลูกคู่มือ ทุกอย่างก็จะมีคู่มือนะคะ โอเค ต่อไป เรามาดูสิ่งนี้ก่อน อันนี้คือถุงใส่น้องที่เขาจะมีแถมมาให้ แล้วก็รู้สึกว่า จะเป็นแบบสุ่มด้วย ก็คือจะมี2สีใช่ปะ เซฟจะมี2สีอยู่แล้ว ก็คือชมพูกับฟ้าถูกไหม อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ไม่สิ ชื่อสีมันจะมี อย่างหนึ่งอะที่เขาเรียกกัน แต่นั่นแหละ ก็เลยเด่นก็คือชมพูกับฟ้า แล้วไอ้สายเนี่ย ลุ้นว่าจะได้สีอะไร สีชมพูหรือสีฟ้า เราว่าอันเนี้ย สีฟ้าที่เราได้ แต่เอาจริงๆอะ สีมันก็ออกแบบ ชมพูกับฟ้าผสมกันอะ เก็ตปะ ก็อันนี้นะคะ เราได้สีฟ้ามา จริงก็ภาวนาให้ได้สีฟ้าแหละ เพราะว่าตอนแรกอะรู้สึกว่าคือชอบสีฟ้ามากกว่าไง เฮ้ย ตื่นเต้นอะตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลย เหมือนจะได้ไปคอนแล้วอะตื่นเต้นสุดๆ อุ้ย ขึ้นกล้องอยู่นะ สีสวยอยู่นะ เฮ้ย ไม่ได้มี เราไม่มีฐานเลาะ ไอ้ทดลองอะ เสียดายมากเลย คืออย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าเวอร์2มันจะเป็นรูปแบบ ก็คือ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆอะ ก็คือชอบมากกว่า พอมันเป็นวงกลมแล้วมันแปลกๆเฉยๆ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะ มาแกะ ตัวแหวนนี้ให้ดู คือเมื่อกี้เราไปใส่สายมาละ ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ โอเค ต่อไปก็คือแหวน นี่ก็คือวงแหวนอันนี้นะคะทุกคน ก็คือจะเป็นวงแหวนแบบเป็นอันเลยอะ ทั้งหมด 13 อันนะคะ เมมเบอร์ 13 คนนั่นเอง นี่จะเป็นแบบนี้ โอ้ นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ นี่ใส่ตรงนี้นะคะทุกคน วิธีใส่เมื่อกี้ลองไปละ ก็คือแกะท้ายเหมือนเราใส่ฐานนะคะ บางคนไม่รู้นะคะ ซึ่งระวังนะไอ้ตัวเนี้ยจะชอบหลุดออกมาออกก่อนก็ได้ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะต้องถอดอีปลอกตรงนี้ออกมาก่อน วิธีปอกถอดปลอกนะคะ บิดนิดนึง คือมันจะมีข้อต่อบิดตรงนี้ทุกคน ทุกคนต้องแบบใช้แรงนิดนึง เพื่อดึงแบบหมุนนิดนึง แล้วก็ดึง นี่ หมุนนิดนึงเนี่ย แล้วก็ดึงนะคะทุกคน นี่หัวมันจะเป็นแบบนี้ เห็นปะ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตัวแบบเนี้ย คือมันเอาไว้ล็อกกับข้างในข้างล่าง ข้างบนตรงนี้นะคะทุกคน เราก็จะได้ไอ้นี้มา เก็บไว้ แล้วก็ถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ ความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บอกไม่ถูก ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็นำ แหวนทั้งหมด 13 อัน 13 อันนะคะ แหวนก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่ทุกคน นี่ของพี่คุปนะคะ S คุปนะ เราก็เอามาใส่แบบนี้เลย นี่พยายาม เขาจะพยายามใส่ให้ตรงกับ Seventeen ข้างหน้านะ ชื่อให้ตรงกับ Seventeen ข้างหน้าเลย โอเค แบบนี้ นี่ เข้าไปแล้ว1อัน นี่ 1 อันนะคะ แล้วเราก็จะใส่ เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ครบก่อนนะ ทั้งหมด 13 อัน นี่ใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยทุกคนเห็นปะ สวยสวยงามมาก โอเคต่อไปนะคะ เหมือนเดิมแล้วก็จะถ้ามีฐานนะ คือตอนถ้ามีฐานนะทุกคนคือตอนนี้ <laughs> น้องร่วง ด้วยความที่มันเป็นแหวนนะมันไม่ค่อยอยู่อะทุกคนเราว่ามันไม่ค่อยอยู่อะเหมือนเดิมอันนี้นะคะ คือฐานใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอานี้ปิด นี่ อ่ะพอเราปิดแล้วเราก็จะได้แบบนี้ นี่ สวยมาก แต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันไม่ได้ล็อกขนาดนั้นน่ะ มันก็จะอาจจะมีโยกโยกบ้างนะ เวลาเราจับแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย เราไม่ได้มีฐาน คือเราไม่มีฐานไว้เพื่อลองใส่แล้วก็เปิดไฟดูนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มาเชื่อมบลูทูธแล้วก็เปิดน้องบงให้ทุกคนดูเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะกับกระลัดบง เบอร์3ของเซฟทีนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะทุกคน เพื่อให้เราจะทำคลิปต่อๆไปเรื่อยไป <laughs> โอเคทุกคน ยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอลา ไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย